อ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ
มาชมกันต่อ
พร้อมนะครับ
เดี๋ยววันนี้ให้แอดมินเจมบรรยายนะครับเราฟังแอดมินเจมบรรยายนะ
สี่สิบ
สี่ ต่อ สิบ เจ้าอันโอ้ยเจ้าอันแตกนะครับลูกนี้
แปดแต้ม
ลูกนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นแต้มของกลานะครับเป็นห้าต่อสิบนะครับตามขึ้นมาแล้วนะครับ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับแต้มนะครับ ถ้าเล่นนานมีผลหรือเปล่าเหงื่อยุบ
ห้า สิบ
ห้าต่อสิบ ตัดเข้าจ้องกลางมาเจ้าอันยกได้นะครับลูกนี้เชิดซันแบ็กไม่ต้องเกี่ยวนะครับเฮ้ยโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ส่งไปนะครับแต่เขายังเตะได้นะสำหรับเชิดซันแบ็กนะครับ อยู่ที่สองร้อยนะครับ แปด user นะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ แต่ไว้ดูนะครับ แต่ให้คนอื่นดูด้วยนะครับขอบคุณครับนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าอันนะครับ
สิบ ห้า
สิบต่อห้านะครับ ก็ถือว่ายังห่างอยู่เอาตัดสายไปเจ้ากะลาลากเข้ามาลูกนี้ทันหรือเปล่า อื
เป็นทรง
ม เยี่ยมดีมากนะครับสกิดมาหลังนะครับ
เฮ็ดดีแล้วนะครับ
กติกานะครับเจ้าสนามเป็นคนกำหนดเองนะครับถ้าขอจะเล่นเส้นได้นะครับ
ห้าสิบ
ได้ฝั่งละหนึ่งครั้งนะครับ ตัดสายมาเจ้าอันหนึ่ง ยกสวยลูกนี้เชิดซันแบ็กโอ้โหเกาะลงหน้าเลยครับ
เป็นทรง
ไม่ถึงเมตรนะครับโอ้โห โอ้เจ๊จำกับคนลูกพี่ จำครับจำแนวบัตรแต่เขาเกี่ยวเนี่ย
สิบห้า
สิบต่อห้าเจ้าอันตัดขวาไปเอาจากลาหนึ่ง ลากอีกเข้ามากระทืบ
เก้า
ฟาวนะครับเสียนะครับโอ้เจ้ากะลาโดนเน็ตนะครับ
ออกไป
โอ้โหน่าเสียดายนะครับ อันเชิดโจ้ทีมราชวิถี เอาแล้วโจ้ทีมราชวิถีนะครับ โจ้ทีมราชวิถีนี่ ก็ตอนสกิดให้แล้วนะครับสำหรับโจ้ทีมราชวิถีนะสกิดเจ้าแบงค์นะครับสุรินทร์ให้เรียบร้อยนะ แบงค์น่าจะเป็นต้อมแบงค์นะครับ
พร้อมครับ
ซึ่งรอบ
สิบเอ็ดห้า
สิบเอ็ดต่อห้านะครับอืมตัดสายไปเอากระหลาหนึ่ง ลากมาลูกนี้โอ้ยอดโอ้
เสีย
เสียนะครับเจ้าอันโน น่าเสียดายนะครับลูกนี้ <laughs> เอานิ้วโป้งขึ้นไปในพนะ โอ้ยอันไปกระได
ห้า สิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าห่างอยู่ อือสายเอาเจ้าอันเปิดซ้าย ยกเข้ามาสวยเชิดซันแบ็กเกี่ยวโอ
เสีย้
ยเกี่ยวโดนเกี่ยวนะครับ ฝังโพด นี่ครับฝัง จะลงราคานะครับ แคทแคทสุภชัยนะครับ
สิบเอ็ดห้า
ครึ่งต่อครึ่งอ๋อขอให้ครับผมอ่านไม่จบนะครับขอไป โดนเกี่ยวนะครับโดนเกี่ยวเจ้าอันยกห่างไปน้อยแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเจ้า แกไปเอายังได้นะครับ กะลาตีหัวโอ้
เป็นส่ง
เรียบร้อยนะครับเหลี่ยมดีมากนะครับตีหัวนะครับ พูดจำไม่ดีครับจะว่าสันทีฝังครับฝังเนี่ยครับ ฝังเนี่ยครับ สุดยอดเลยครับก้มฝังครับ ในระยะหนึ่งหนึ่งเมตรนี่นะครับผมเบิ่งเอา มาดูนะครับกะลาจะเสิร์ฟยังไงนะครับถึงจะได้แต้มนะครับ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ดนะครับ อืมเชิดซันแบ็กเปิดสวยนะครับอันสุวรรณยกสวยด้วยโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
ใครจะไปเกี่ยวได้นะครับเตะแบบนี้นะ เดินเข้าไปเผื่อเตะเปิดออกมาโดนหน้าพอดีนะครับ เตะสักๆนั่นเดียวนะไม่คนเกี่ยว ฝังครับ มาดูเกมเสิร์ฟอันสุวรรณนะครับ
สิบเอ็ด ห้า
สิบเอ็ดต่อห้านะครับก็ถือไว้นำห่างอยู่นะครับ อือตัดไปซ้ายแล้วกะลาหนึ่งสองลูกนี้ กระทืบยอดวู คือเหลี่ยมหน้าเท้ากะลานะครับหลอกได้นะครับ หมดครับเยี่ยมนี้ ต่อเด้อครับผมครับผมนะครับ ครับ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ดนะครับ อือหือตัดมาเจ้าอันเปิดได้นะครับลูกนี้ ยกเข้าไปเอ้าไกลไปหน่อยโอ
ได้แต้ม
้ย เอาแล้วนะครับเอาแล้วเอาแล้วนะครับเจ้าอันนะครับ นะครับไม่เป็นไรนะครับอย่าบอกงั้นนะครับเอาใหม่นะครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่เท่กว่าเท่ นะครับตามที่เรียนมาก็เป็นอย่างนี้เนี่ย
หกสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับมาดูกาลาจะเสิร์ฟยังไงตัดสายมาจะอันเปิดได้ โหลยสวยลูกนี้ เรียบร้อยเชิดซันแบ็กนะครับ
เปลี่ยนทรง
แก้ไขได้ดีมากนะครับเชิดนะครับ
สิบเอ็ดหก
เมื่อเราแสดงตายไปครับ อือหือโอ้
สองเปลี่ยนทรง
ย ตอบว่าไหนต้อมแบงค์ครับต้อมแบงค์ก็ถ้ามาบ้านนะครับได้เตะนะครับเขาก็ไม่ได้ลงไปที่นู่นนะครับ
หกเอ็ด
หก ต่อสิบเอ็ดตัดเข้าช่องกลางมาจะอันเปิดนิ่มๆยกสวยๆลูกนี้ โอ้ย ตานายเนาะลูกเตะนะ เดี๋ยวเขาเกี่ยวกันได้หรอลูกพี่ แล้วก็ข้ามตาข่ายกั้นนะครับ ต้อมแบงค์นะครับโจ้ทีมนะครับ เจ้าสอนรามโจ้ทีมต้อมแบงค์นะครับก็ได้เตะกันแน่นอนนะครับถ้ามาที่บ้านนะครับเพราะว่า เจ้าแบงค์ก็บอกผมแล้วนะครับว่าได้เตะนะครับถ้าเจ้า โจ้ทีมมาเยือนนะครับ เพราะว่าเจ้าแบงค์ยังไม่ได้ไปไหนนะครับตรงนี้นะครับ
สิบเอ็ดหก
มาดูกันต่อนะครับสิบเอ็ดต่อหกตัดสายไปอีกแล้วเอากะลาหนึ่ง กะลาสองลูกนี้กระทืบ โอ้โหลูกกระทืบหนักมากนะครับจากกะลานะครับ มามาดูกันต่อ
หก เอ็ด
หก ต่อสิบเอ็ดนะครับ มาดูเจ้ากะลาเสิร์ฟตัดเข้าช่องกลางมาเอาเจ้าอันเปิดได้นะครับโรยสวยลูกนี้ โอ้
เปลี่ยนทรง
อ่านทางยากนะครับหน้าเท้านะโอ้ยแบตผมเหลืออยู่ ไม่เยอะนะครับโอ้ยครับผู้ใดมีแบตสำรองเลยยืมมาก่อน แบตผมสิเบิด จะเบิดก่อนเด้อ เกี่ยวยากครับเกี่ยวแบบนี้ใช่ครับเกี่ยวยากจริงครับก็เกี่ยวแบบนี้นะครับ
สิบเอ็ดหก
ลดแสงหน้าไม่ลง โอเคจักรลาหนึ่งสองลูกนี้ กระทืบ เกือบโดนเกี่ยว
เปลี่ยนทรง
ลดแสงหน้าจอลงนะครับ ครับท่านผู้ชมคงเห็นชัดนะครับแต่ผมเห็นลางๆหน่อยนะครับ อ่านคอมเมนต์ใครไม่ถูกนะครับก็ต้องขออภัยนะ เกี่ยวยากครับเกี่ยวแบบนี้
หกสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับมาดู กะลาเสิร์ฟตัดสายมาเอาจะอันเปิดได้นะครับโรยสวยเชิดซันแบทโอ้ โหเตะเอาทิศทางนะครับ
เปลี่ยนทรง
กะลายืนกลางนะครับไม่รู้ว่าจะไปซ้ายไปขวานะครับเชิดยืนหน้าเท้าไปซ้ายก็ไปไปขวาไปนะ มาดูกันต่อนะครับ
สิบเอ็ดหก
ไม่ได้แต้มมานานเจ้าอันจะทำแต้มหรือเปล่า
ออก
ออกนะ ออกเยอะออกเยอะครับ ตรงนี้
หกสิบเอ็ด
ไม่รู้ว่าเขาจีบกันยังไงนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอ้โห
โอ้
ออกลูกเสิร์ฟแล้วนะครับเจ้ากะลานะครับ มาแล้วนะแต้มขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เอาแล้วเอาแล้วนะครับ นะครับพลิกนรกก็ยังมีนะครับ ใช่ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับตามขึ้นมาแล้วนะครับห่างอยู่สี่แต้มนะครับตอนนี้นะครับจากกลานะครับ อ้าวพี่เชิดหนึ่ง เจ้าอันยกสวยเรียบร้อยอ้าวโดนเกี่ยวนะครับโดนเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าโอ้โห เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ โอ้ตายบอกเลย เขาบอกว่ากล้วยดอนยังมีหัวดำนะครับเขาบอกเหมือนกันนะครับ กล้วยดอนมันขาวนะครับ มันยังหัวดำนะครับ มันมีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับโลกใบนี้นะครับ ทุกคนยอมพลาดนะครับ แต่จะทำเกียรติกีฬานะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ
ครับ แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับตามขึ้นมาห่างเหลืออยู่สามแต้มนะครับ ขยับขึ้นมาแล้ว กะลาตัดมาเอาเจ้าอัน ยกสวยลูกนี้ไม่ต้องเกี่ยว เอา เดี๋ยวครับตามเนี่ยเขาย่อยเจ็ด สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมสองร้อยห้าสิบด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับเจ้าอันจะเสิร์ฟยังไงถึงจะได้แต้มเอาตาซ้ายไปเอาจากกะลาหนึ่งสองลากมากัดเทือบเอาเกือบโดนเกี่ยวอีกแล้วครับ
เป็นตรง
อืม เกี่ยวไม่ได้นะครับน่าเสียดายนะครับ
แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ นี่แหละครับเจ้าเสียว ครับผมเสียวปวดครับ มา เจ้าอันว่ายังไงยกสวยเชิดซันแบงค์ ยังได้นะครับพี่เชิดนะครับเชิดซันแบงค์นะครับ ไม่สบายนะครับดูแล้วนะครับ เชิดซันแบงค์ก็ไม่สบายเท่าไหร่นะครับโอ้โหเที่ยงคืนแล้วลืมดูเวลานะครับ แบตเหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับลดหน้าจอให้มืดหมดนะครับ
สิบเอ็ดแปด
เพื่อที่จะไล่คู่นี้ให้จบนะครับเอาง่ายๆนะกะลาว่าไง จับทางได้หมดอืม
เสีย
กะลาต้องยกมือไหว้นะครับเพราะว่าเหยียบใส่ตัวนะครับโอ้โหมารยาทดีนะครับ เป็นน้ำใจนักกีฬานะครับของนักกีฬาทุกคนนะครับก็ต้องทำแบบนี้กันทุกคนนะครับ เกมน่าจะเกมสิบสามนะครับสิบสามแต้มนะครับ คู่เอกนะครับในรายการนี้นะครับ
ผมครับ แปดสิบเอ็ด
ใช่ครับถ้าเสิร์ฟไม่กินกะลาเสร็จแน่นอนครับโอ้โหตัดเข้าช่องกลาง เจ้าอันยกสวยเสื้อสั้นแบ็คก็เตะหายนะครับ
เปลี่ยนทรง
แบม แบม เปลี่ยนเลี่ยมเสิร์ฟนะ เปลี่ยนมองยืน เออ นะครับ ตามทำตามแนะนำนะครับก็บอกบอกให้เลยนะครับ
สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
ออก
หัวเน็ตแล้วนะครับแต่ปั่นเยอะเกินไปนะครับออกข้างไปนะครับลูกนี้ ก็เสิร์ฟดีนะครับเมื่อกี้นี่หัวเน็ตเลยนะครับ
แปด สิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับมาดูกะลาเสิร์ฟบ้างซ้ายมาเอ้า โอ้โหต้องแก้ไขเอ้าแก้ไขได้นะครับ ทำโทษหรือเปล่ากะลาลูกนี้ โอ้โห
เก้าแต้ม
เป็นเก้าต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหเดือดจริงๆนะครับ โอ้โหกองเชียร์นะครับ ถ้าเป็นมวยก็มวยรองนะสำหรับกะลานะครับ ครับก็ต้องพักเกมหน่อยนะครับดึงเกมหน่อยนะครับ แล้วก็มาจากอันสุวรรณภูมินะครับ แข้งขวาตัด แข้งขวา ครับตาม เอ็ม ซี นะครับผมพูดได้หมดนะครับเพราะผมอยู่ใกล้ๆนะครับผมพูดเสียงดังอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ กองเชียร์นะครับในท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไม่
พร้อมครับ
เป็นเชียร์ข้างใดข้างหนึ่งนะครับกองเชียร์ทั้งสองข้างนะครับ แต่เกมกีฬานะครับ มีผู้แพ้ก็มีผู้ชนะนะครับ แพ้ชนะเป็นเกมกีฬาทั้งนั้นนะครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับมาลุ้นไปพร้อมๆ กันครับเอาตัดยอดมาเอา ยกสวยเรียบร้อยไม่ต้องเกี่ยวนะครับ แข้งขวาอย่างเดียวเลยยืนขวาแข้งขวาเลย ตามคำแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ก็แล้วแต่นักกีฬาเขาจะทำนะครับ ซ้ายกลานี่แม่นจริงๆนะไม่รู้เขาถนัดซ้ายหรือขวาครับ
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ อือตัดซ้ายไปแล้วเอ้า ไกลนะครับห่างนะครับ โอ้โหแต่ก็ยังตามเข้ามากระทืบได้นะครับ
เป็นทรง
สุดจริงๆนะครับเจ้ากะลานะครับ โอ้โหตัวพลิกล็อกในตำนานหรือเปล่าเจ้ากะลานะครับ พลิกมานะครับตลาดหุ้นแตกนะครับ สิบช่วงตัวนะครับ เจ็ดช่วงตัวหกช่วงตัวนะครับ จะไปรียูใส่เนาะ
สิบเอ็ด
เอฟซีเมืองสุวรรณภูมินะครับขอหนึ่งแชร์นะครับของครับนะครับ
เก้าสิบเอ็ด
ครับสวัสดีเสีย เอาจะอันเปิดได้นะครับโรยเข้าไปสวยลูกนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับเชิดซันแบ็กนะครับแบบนี้ นะครับขอหนึ่งแชร์นะครับเสียทิวนะครับขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แม่นครับผมเกมที่สามนะครับเกมที่สามครับแสงเริ่มไม่มีแล้วนะครับหมอกลงนะครับ
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าอันจะทำแต้มได้ไหมเอ้ายังอยู่นะครับกะลา ตาดเรียบร้อยโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ไม่ใช่เขียวนะครับเป็นสีเปิ่มๆไงไม่รู้นะแถวบ้านผมเรียกตีนเปิ่มนะครับแบบนี้ สุดยอดนะครับ กะลาเล่นเหลี่ยมแข็งเกินไปโอ้โห ขนาดแข็งยังกินยากนะครับดูแล้วนะครับกะลานะครับ ไม่ละเครื่องไม่ร้อนหรือเปล่านะครับ ปล่อยมายาวนะครับ กว่าจะตามมานะครับต้องเหนื่อยนะครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ มาดูกะลา เสือไม่ข้ามนะครับทำท่าเสียใจเหมือนโรนัลโดนะครับลูกนี้นะครับน่าเสียดายนะครับ เจ้ากะลา
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้านะครับเจ้าอันจะเสิร์ฟยังไงนะครับมาดูกันนะครับจะเป็นแต้ม หรือไม่โอ้โห
ดี
ลูกดีนะครับ โอ้โหกรรมการฝั่งนั้นต้องบอกว่าดีเลยนะครับโอ้โห ลูกดีจริงนะครับดีต้องยอมรับนะครับ สกอร์แต้มเดียวเกมนะครับ เจ้ากะลาจะตามมาส่งหรือว่า ยังไงนะครับแต้มเดียวเกมครับ
แต้มเดียวเกม สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้านะครับแต่เดียวเกมเอ้าตัดขวาไปเอาพลิกตาข่ายไปยังอยู่นะครับลูกนี้ โอ้โห
เกียรติพงศ์
แต่ก็โดนตาข่ายนะครับไม่เปล่านะครับสวัสดีสองร้อยเก้าสิบ user นะครับ ไม่ใช่หัว ชัดเจนครับผมครับแฮมน้อยนะครับฝากไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะครับ
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองนะครับ ฝากแอดมินน้องใหม่ด้วยนะครับมาดูกะลาจะเสิร์ฟยังไงตัดขวามาเอา เจ้าอันยกสวยลูกนี้เชิดซันแบ็กเอาเกือบโดนเกี่ยวนะครับ
เกียรติพงศ์
ยืนถูกที่แล้ว อืม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ มา มาดูกันว่าเจ้าอันจะเสิร์ฟเกมหรือไม่นะครับลุ้นไปพร้อมกันครับลูกเดียวเกมครับ
สิบสอง เก้า
เจ้าอันจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดขวา
ออก
ลูกออกนะครับกรรมการบอกว่าออกนะครับ ไม่รู้ยังไงนะครับถ้าพลิกมานะครับตลาดแตกนะครับวันนี้ครับ หกช่วงตัวเจ็ดช่วงตัวไม่มีที่อยู่แน่นอนครับ วันนี้นะครับ ก็อาจารย์ใหม่นะครับ กำกับการแสดงอยู่ข้างๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับก็ฝากเพจด้วยนะครับ แล้วก็บ้านบ้านลูกอีสานบ้านเฮานะครับ ก็เป็นแอดมินที่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยนะครับผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยกันในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ยินดีที่จะมาไลฟ์ให้ชมนะครับ ท่านโดนกันว่าบักภาคในภาคผมมวนแข่งจะได้อยู่เด้บ่เป็นหยังครับดาผมบ่เป็นหยังครับ ขออย่าลืมกดติดตามให้ผมกับพ่อครับผม ครับมาชมกันต่อนะครับ
พร้อมครับ
จะล็อกได้หรือ
เก้าสิบสอง
ไหม กะลาจะเสิร์ฟยังไงนะครับมาดูกันนะครับกะลาเอาโยงหลังมาเชิดสันแดกเปิดได้ อันสุวรรณโรยสวยลูกนี้เรียบร้อยป๊าดลูกนี้นะ โอ้ย ตาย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  ผู้เห็นคือผมเนี่ยครับลูกเมื่อกี้นี้ครับ เอา หนึ่งเมตรอะเตะลง
สิบสองเก้า
เตะง่ายเลยครับเตะลงหนึ่งเมตรมาเนี่ย เกมหรือไม่อื
ออก
มจะตาเหลี่ยมเดิมนะครับ มาดูนะครับกะลาจะเสิร์ฟยังไงครับ
เก้า สอง
เก้าต่อสิบสอง อ่ะ เจ้าอันยก ไกลไปหน่อยแต่ก็ยังได้นะสำหรับเชิดซันแบ็กนะครับโอ้โหต้องนอนล้มก้มนะครับ
เปลี่ยนส่ง
อุ้ย อืมเจ้าอันยกครึ่งสนามเลยเมื่อกี้นี้นะครับ เชิดซันแบ็กนะครับ อ่ะเจ้าอันบอกว่าจะเกมลูกนี้แหละอ่ะก็มาดูไปพร้อมกันครับว่าใครจะเกมนะ
สิบสองเก้า
จะเกมหรือไม่นะครับเจ้าอันจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดสายไปเอาจากกลาหนึ่งสองเอาไกลไปหน่อย อืมเอา
เปลี่ยนส่ง
โปรแบมนี่ก็บอก ดีดีเนาะ
เก้าสิบสอง
เราผมนะครับเนี่ยเชียร์ อืมเอาเจ้าอัน โหลยสวยลูกนี้ โอ้โห โอ้โห แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่เกมนะครับถ้าแบตหมดลูกสุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไร ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องทำไม่ได้นะครับ นะครับ
สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าจากเกมหรือไม่โอ้โหตัดซ้ายไปเอาจากกะลาหนึ่ง ลากมาลูกนี้ โอ้ ลูกนี้ทำดีมากนะครับเจ้ากะลานะครับ โอ้โหสวัสดีสามร้อย user นะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับ นะครับเปลี่ยนเหลี่ยมยืนนะครับจากกะลานะครับยืนมุมนี้บ้างนะครับเสือไม่ได้กินแพ้
เก้า สิบสอง
จะอันหนึ่ง ยก นิ่มๆเอาโดนเกี่ยว โอ้โห
เก้าเก้า
ยืนถูกจุดมากนะครับโอ้โหเกี่ยวได้เฉยนะครับเป็นสิบต่อสิบสองแล้วนะครับ กะลาบอกว่าแค่นี้สบายมาก ขอเฟซบุ๊กกะลานะครับ กะลาขอเฟซบุ๊กหน่อยนะครับ ภาษาพม่า ผมไม่ได้ดูในโทรศัพท์ผมก็เลยลืมเลื่อนหานะครับ มันตั้งค่าได้ผมก็โง่เองนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เฟซบุ๊กพี่แกนะครับ แต่ไม่ได้ติดต่อไปนะครับสำหรับพี่กะลานะครับ
พร้อมครับ
ถ้ายืนคนเดียวจะลากเตะได้ก่อนไหม
สิบ สิบสอง
สิบต่อสิบสองนะครับเชิดซันแบ็คคงทำยากนะครับถ้ายืนคนเดียวนะครับ ของขึ้นมานะครับ เอาจะอันเปิดได้นะครับโหลยสวยลูกนี้เชิดซันแบ็คโอ้โห ไม่ต้องเกี่ยวแล้วครับ
เปลี่ยนตัว
ยืนอยู่ทั้งอัศจรรย์ทั้งเชียร์ทั้งตื่นเต้นกับนักกีฬาจะท่าไหนสิชนะบ่ชนะ รุ่นไปน้ำกันเด้อพี่น้องเลย
สิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบเกมหรือไม่เอ้าลูกนี้เอากระลามสกิดนิดหน่อยยังได้นะครับ
เปลี่ยนตัว
นะครับมาดูกันต่อนะครับ
สิบสิบสอง
สิบต่อสิบสองนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานไหมนะครับ อือหือตัดเข้าช่องกลางมาเจ้าอันหนึ่ง ยกสวยลูกนี้เชิดซันแบ็คเกี่ยวโอ้โหเตะดีมากนะครับ
เปลี่ยนทรง
เงาขาขาแล้ว ลูกลูกล้นเลยนะครับ เพาะลงหนานี่นะครับเพาะลงทั้งหนา ผมเงือดครับ
สิบสองสิบ
สองต่อสิบเอาเอาเจ้าอันเปิดเอา ยังอยู่นะครับ เอาโดนเกี่ยวนะครับ โอ้ เกมนะครับ รูปเกมก็แบบนี้นะครับโอ้
สามสิบเกม
ยสรุปผลการแข่งขันนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
เป็นอันเชิดนะครับชนะเจ้ากะลานะครับไปนะครับโดยสกอร์นะครับ
เชิดกับอันสุวรรณนะครับชนะเจ้ากะลาไป
ขอบคุณกลาด้วยนะครับ
สามต่อ